สวัสดีครับนะครับ พบกับเกรียงศักดิ์เมล็ดและท่อนพันธุ์หญ้าอาหารสัตว์นะครับ วันนี้เหมือนที่ลูกค้าหลาย ๆ ท่านนะครับ สอบถามมาว่าความชื้นมีผลสำคัญอย่างไรกับการเกิดของเมล็ด บางคนบอกว่าเมล็ดเนี่ยซื้อไปแล้ว เอ๊ะทำไมอัตรางอกมันต่ำ ถามไปถามมาไล่เรียงดีๆ ก็คือลูกค้าปลูกในช่วงที่ไม่มีฝนบ้าง ฝนตกไม่พอบ้าง ความชื้นไม่พอบ้างนะครับ ผมก็เลยทำมาเพื่อเปรียบเทียบกันเลยว่าความชื้นดีกับความชื้นไม่ดีต่างกันอย่างไร ตัวนี้คือปลูกได้พร้อมกันนะครับ ปลูกได้ประมาณ ห้า วันแล้ว ตัวนี้คือเมล็ดหญ้ารูซี่นะครับ ตัวนี้ เมล็ดหญ้ารูซี่เหมือนกันนะครับ ปลูกได้ ห้า วันเหมือนกันจากกระสอบเดียวกันนะครับ แต่ผมรดน้ำเรียบร้อยแล้วผมก็เอาลังเนี่ยมาปิดไว้เพื่อรักษาความชื้น เมื่อรดน้ำเสร็จปุ๊บผมก็จะกักความชื้นเอาไว้ มาลองดูนะครับว่าอัตรางอกต่างกันอย่างไร ตัวนี้ฮะรูซี่ที่ เพาะทั่วๆไปนะครับ ที่ไม่ได้มีอะไร รดน้ำปกติ แล้วก็กลบดินปกตินะครับ อัตรางอกก็จะช้า อัตรางอกดีเหมือนกัน แต่ว่าการเกิดของเมล็ดก็จะช้าหน่อย แต่ดูจุดที่มันมีหญ้าตัวนี้กลบไว้นะครับ หญ้าตัวนี้กลบไว้ อ่า มันก็จะช่วยรักษาความชื้นในดินนะครับ ก็จะเห็นว่าเมล็ดกำลังแตกเพียบเลยนะครับ เนี่ยความชื้นถึงสำคัญมากแล้วก็จำเป็นมากต่อเมล็ดนะครับ แต่มาดูอีกจุดจุดหนึ่งที่ ผมได้เอารังปิดไว้นะครับ นี่ฮะ ลองดูนะฮะ ปลูกพร้อมกันกับแปลงเมื่อกี้นี้กับบล็อกเมื่อกี้นี้นะครับ จากกระสอบเดียวกันด้วยนะครับ ลองดูฮะ นี่ฮะ ปลูกได้ห้าวันครับ ลูซี่ตัวนี้อัตรางอกดีมากนะครับ แล้วก็กำลังเกิดเพียบเลย นะฮะ แล้วก็เกิดไวกว่า แปลงนั้น เนื่องจาก เนื่องจากอะไรครับ เนื่องจากความชื้นตัวนี้ มันเพียงพอนะครับ ก็คือหลังจากที่ผมรดน้ำเสร็จปุ๊บ ผมก็เอาตัวนี้ครอบไว้ พอครอบไว้ความชื้นมันก็ไม่ได้ระเหิดระเหยไปไหน มันก็จะอยู่กับเมล็ด พอเมล็ดเจอความชื้น มันก็จะแทงได้ไวนะครับ ส่วนตัวนี้เจอแดดเจออะไรเงี้ยมันก็แห้งไป เพราะฉะนั้นแล้ว ลูกค้านะครับ เวลาปลูกเมล็ดแล้ว ถ้าปลูกหน้าแล้งก็รดน้ำให้ได้แล้วกันนะครับ ความชื้นหรือว่าการรดน้ำของเรามีผลต่ออัตรางอกนะครับผม แต่ถ้าอยากให้ปลูกและอัตรางอกเต็มที่ก็คือปลูกช่วง พฤษภาคมช่วงไหนก็ได้ก่อนฝนตกนะครับตัวนี้นะฮะ ถ้าจะให้ดีก็คือปลูกช่วงก่อนฝนตก เช่นเราไถ หว่านเมล็ดแล้วก็ปั่นดินกบ แล้วก็อีก สี่ห้า วันอย่างเงี้ยฝนจะตกอย่างเงี้ยครับ อย่างนั้นคืออัตรางอกจะดีมากเทียบกันนะครับ ตรงนี้คือ ลูซี่ที่เรารักษาความชื้นหรือว่าเปรียบเสมือนว่าความชื้นดีอะครับ เหมือนว่าฝนตกดี ส่วนตัวนี้ก็คือลูซี่รดน้ำอะไรเหมือนกันเลยนะครับ สอง สอง สองจุดนี้ ต่างกันแค่ว่าตัวนี้ไม่ได้ครอบ คือทำให้ความชื้นมันระเหยไว อัตรางอกมันก็ต่ำ มันก็เกิด มันไม่ใช่อัตรางอกต่ำ อัตรางอกมันช้ากว่า แต่ว่ามันก็จะเกิดเหมือนกัน นะครับ เทคนิคในการที่จะทำให้เมล็ดเกิดดี เมล็ดหญ้าเกิดดีก็คือ ความชื้นต้องเพียงพอ การปลูกก็คือไถดินนะครับ หว่านเมล็ด แล้วก็ คาดดินกบบางๆ หรือปั่นดินกบบางๆนะครับ เมล็ดห้ามนำไปแช่น้ำเด็ดขาดนะครับ และอีกอย่างหนึ่งก็คือห้ามไถกบเมล็ดเด็ดขาด หรือบางคนอาจจะหว่านโดยที่ไม่กบเมล็ด ถ้าหว่านโดยที่ไม่กบเมล็ด เมล็ดอยู่บนดินนะฮะ ก็จะมีพวกมด พวกแมง พวกกิ้งกือ พวกอะไรอย่างเงี้ย เอาเมล็ดไปกิน ลำดับแรก ลำดับที่สองคือเมล็ดมันจะรักษาความชื้นไม่ได้ มันก็จะไม่เกิดเห็นไหมฮะ เมล็ดที่อยู่บนดิน พวกนี้มันจะไม่ไม่ค่อยเกิดนะครับ ก็คือมันรักษาความชื้นไม่ได้ เพราะฉะนั้นแล้วก็คือต้องไถหว่านแล้วก็กลบเมล็ดบางๆ โดยการคลาดหรือว่าการปั่นดินกบบางๆนะครับ โอเค